ผมกลัวคุณนกเพราะในกลุ่มเนี่ยมันมีคนเบรกแตกเบรกพังแล้วเนี่ยก็มาพูดกันเยอะมาก บางคนอาจจะบอกว่าโหร้านใหญ่น่ากลัวกับราคาที่สูงแต่เขาก็รู้สึกว่าราคามันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนี่หว่า ตัวเลขจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณ 400,000 กว่าๆนะเบ็ดเสร็จคันนี้ทุกคนจบกัน 300,000 ปลายๆเอง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บนรถ Everest Titanium นะครับ เป็นตัว 2.0 นะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ อยากได้อะไรที่มันดูคุ้มค่านะครับ กับการลงทุนที่มันไม่จำเป็นต้องแพงเกินไป หลายๆคนอาจจะดูคอนเทนต์เรื่องทำรถ 700,000 800,000 600,000 กันมาแล้วนะครับ แต่คันนี้ยอดเต็มๆ มันอยู่ที่ประมาณ 450,000 แต่กับการลูกค้ารับส่วนลดบวกหัก turn อะไรกันไปกันมา จบกันประมาณไม่ข้าม 400,000 กับคันนี้เนาะซึ่งแน่นอนแหละแต่ละคันก็จะมี condition ที่แตกต่างกันนะครับ มีข้อเสนอมุมมองที่แตกต่างกัน ฉะนั้นวันนี้มาดูกันว่าคันนี้ทำไมถึงได้ส่วนลดเยอะ และจุดไหนล่ะเขาถึงเลือกใช้บริการร้านเรานะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โหนก P2013 ด้วยนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการล้อที่มีคุณภาพดีนะครับ และไม่แพงจนเกินไป และลูกค้าก็เล็งมาเลยว่าสนใจเป็นล้อแบรนด์ Vagewheels ซึ่งแน่นอนครับทุกคนล้อ Vagewheels เป็นล้อที่มีล้อคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดหน้าตาดูดีมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบา แล้วเราก็เป็นตัวแทนของล้อ Vagewheels ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 42,000 บาทนั่นเองนะครับ ลูกค้าต้องการยางเป็นตัว All Terrain ตัวดีตัวจบ ที่สำคัญที่สุดต้องการยางที่รับประกันที่ดี ฉะนั้นแน่นอนครับทุกคนสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนีไม่พ้นแบรนด์ Toyo AT3 อยู่แล้วนะครับ ซึ่งยางตัวนี้นะครับก็จะมีตัวหนังสือสีขาว จะทำให้รถเนี่ยดูมีอะไรเข้าไปด้วยเวลาเราแต่งกันเสร็จนั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ของแบรนด์โตโยก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นยาง All Terrain ในสเปคที่ผมต้องการคือ 275 55 R20 ซึ่งยางแบรนด์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นยาง AT ที่ไม่ได้มีเสียงดังจนเกินไป เลยทำให้ลูกค้าเปิดใจมาดูแบรนด์ตัวนี้นั่นเอง อย่างที่ผมบอกครับยาง All Terrain คือยางที่สามารถไปได้ทุกสภาพถนน ฉะนั้นหมายความว่าโจทย์เนี้ยตีแตกเพียงยางชุดเดียวเลยนะครับ คราวนี้เวลาซื้อล้อพร้อมยางเนี่ยทุกคนก็หวังราคา turn เนาะ กลุ่มลูกค้าเอเวอเรสต์ร้านเขาเนี่ยหนึ่งเลยคือเรารับ turn ราคาค่อนข้างสูง ฉะนั้นหมายความว่าถ้าลูกค้ามาป้ายแดงอย่างคันนี้เขาสไลด์มานะครับรถแม่งไม่ลงพื้นเลยสไลด์ไปสไลด์กลับนะครับซึ่งคันนี้ลูกค้านอนอยู่บ้านตีพุงรอรับรถสวยๆกับ P2013 ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละสำหรับคนที่อยากได้ของ turn ราคาสูงคุณก็ต้องรีบมา turn ตั้งแต่วันแรกที่ตั้งใจทำคลิปนี้มาคือร้านเราเนี่ยจะเป็น one stop service แหละนะครับมีการทำ wrap รถ wrap สีเปลี่ยน mood รถให้มันดูเป็นในแบบที่ลูกค้าต้องการ P2013 อนาคตอะเราจะมีร้าน wrap ของตัวเองอยู่แล้ว แต่วันนี้เรามี partner wrap ที่ตัวผมเองเนี่ยเอารถผมไปทดสอบลอง wrap มาแล้ว เป็นราคาที่มาตรฐานตามตลาด และสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์คือ เรากล้ารับประกันว่าฟิล์มที่คุณมาติดตั้งกับเราเนี่ยคุณจะไม่ได้เจอเคสของ ฟิล์มเด้ง ฟิล์มเป็นรอย ฟิล์มมีปัญหาที่สำคัญที่สุด ผมขออย่างเดียวคือต้องมีเวลาให้ผมทำงาน ฉะนั้นคันนี้ลูกค้าน่ารักมาก คือลูกค้ามีเวลาให้เราทำงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์ ซึ่งผมบอกถ้า 1 อาทิตย์ผมรับงานทำการ wrap รถพวกนี้นะครับ มันต้องใช้เวลาในการทำงาน แล้วต้องมีความชำนาญในการทำงานด้วย ผมเอารถผมเองไป wrap ออกมาเนี่ยนะครับ2คันแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่ดีแล้วไว้ใจได้ เราก็เลยรู้สึกว่า partner ดีเราก็ยินดีเอาลูกค้าเราไปใช้บริการกับคุณ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเองก็ต้องศึกษาเรื่องราวเหล่านี้เยอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าได้เจอร้านที่เป็น partner ที่แท้จริงแหละนะครับก็แน่นอนแหละ วันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยน mood รถนะครับ อย่างคันนี้เป็นรถสีดำลูกค้าต้องการรถเป็นสีเทาบลอนด์ซึ่งแน่นอนนะผู้คนจะบอกในภาพนี้มันเทาหรือมันบลอนด์โทนมันจะเป็นโทนเทาทุกคนแต่มันเป็นเทาด้านนะครับมันเลยกลายเป็นรถคันนี้มันคล้ายๆสีโทนสีตะกั่วสีเงินนั่นเอง ซึ่งแน่นอนแหละเวลามันแต่งมาจะเป็น mood เนี้ยจากรถที่มันดุดำเลยเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นรถที่ดู clean ขึ้นดูเรียบหรูขึ้นนะครับแน่นอนแหละพอใส่ไปเสร็จตัดล้อเข้าไปล้อเป็นสีดำทุกคน แต่ลูกค้าเนี่ยเลือกระบบเบรกเป็นสีเขียวนะครับและสีเขียวโทนเนี้ยเป็นสีเขียวแบบใหม่ก็คือสีเขียวผสมสีทอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมไปผสมมาวะเพราะว่าหนึ่งครับทุกคนก่อนหน้านั้นเรามีการขายเบรกที่เป็นสีเขียวมะนาวไปเนี่ยมันเจอเอฟเฟกต์เยอะนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าไปเจอปัญหา เราก็เลยตัดสินใจเลือกทำเฉดใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพบเจอปัญหาในการ service กันในอนาคต ซึ่งแน่นอนแหละเรื่องราวเหล่านี้คุณเลี้ยวมาร้านเราเราดูแลคุณแบบจริงใจแล้วกันเนาะเราก็เลยจะบอกว่าอะไรที่มันจะเจอปัญหาในอนาคต เราพยายามตัดปัญหาเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ลูกค้าไม่ต้องเจอกันนั่นเองนะครับเรื่องของการ wrap เนี่ยก็อยู่ที่ไซส์รถเนาะอย่างคันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่สุดใช้ฟิล์ม2ม้วนนะครับก็มีค่าใช้จ่ายตามที่ร้าน wrap แต่ละร้านกำหนดกันนะครับซึ่งแน่นอนแหละผมเป็นคนไม่ได้โฟกัสเรื่องงาน wrap เป็นตัวหลักแต่ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ามาทั้งทีคุณโหนกเหมาไปให้หมดเลยเพราะเขาก็รู้สึกไว้ใจร้านเราแล้วก็ดูคอนเทนต์ร้านเราค่อนข้างบ่อยก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้ใจร้านP2013เพราะพี่เขาเนี่ยอยู่ใน TikTok เจอกับผมเกือบทุกวันเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและพี่เขาก็น่ารักมากๆเลยนะครับโอเคมาคุยเรื่องระบบช่วงล่างนิดนึงนะครับซึ่งต้องบอกก่อนณวันที่เราถ่ายคลิปวันนี้นะครับโช้คโหลดเนี่ยแบรนด์เดียวที่มีผลิตอยู่คือแบรนด์ Profender มีออกตัว 2.5 OEM มีการออกตัว 3-way ออกมานะครับซึ่งแน่นอนแหละคันนี้เลือกเป็น 2.5 OEM นะครับเพราะลูกค้าไม่ได้ขับหนักมากขับสบายๆนะครับกลับกันในอนาคตผมก็จะบอกทุกคนว่าโช้คโหลดในอนาคตเนี่ยน่าจะมีแบรนด์พวก YSS กับแบรนด์อื่นๆเข้ามาอีกเยอะซึ่งแน่นอนแหละตลาด Everest หรือตลาดกลุ่มรถ PPV กำลังแข่งขันกันสูงอย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปแหละยิ่งการแข่งขันสูงเนี่ยจุดพัฒนาของแต่ละแบรนด์มันก็จะพัฒนากันมากขึ้นร้านเหล่านี้ก็ต้องพัฒนากันมากขึ้นตัวผมเองต้องพัฒนาตัวเองในการทำงานมากขึ้นเลยว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับไม่ได้ว่าเฮ้ยทุกคนบอกมัน copy paste ทำมันไม่ใช่ทุกคนรถเวลามันเปลี่ยนยางเนี่ยมันเปลี่ยนประเภทล้อรถแต่ละคันดีไซน์ไม่เหมือนกันอย่างลูกค้าท่านเนี้ยก็เลือกล้อแบรนด์นี้ล้อน้ำหนักไม่เท่ากันยางน้ำหนักไม่เท่ากันเซ็ตโช้คมันก็ไม่เหมือนกันหน้าที่พวกนี้เป็นหน้าที่ของร้านมากกว่าในการจะปรับ fine tune ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรถที่มีคุณภาพแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนเนาะ รถ Everest อะสิ่งหนึ่งที่มันขาดก็คือความเร็วด้านต้นนะครับ ซึ่งลูกค้าวันนี้ก็เลือกคันเร่งเป็นแบรนด์ DTE นะครับ ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าที่ตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรับประกันโคตรดีเลยกับแบรนด์นี้นะครับ สรุปให้ทุกคนฟังง่ายๆแล้วกันว่าจริงๆคันนี้ตัวเลขจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณ 400,000 กว่าๆนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราคุยไปคุยมาแล้วลูกค้าน่ารักเราก็ตอบสนองในการตอบคำถามไปมาคุยแล้วถูกคอกันเบ็ดเสร็จคันนี้ทุกคนจบกัน 300,000 ปลายๆเอง ซึ่งแน่นอนแหละอยากจะบอกทุกคนว่าการแต่งรถเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเนาะมีต่อรองกันนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญคือบางคนอาจจะบอกว่าโหร้านใหญ่น่ากลัวกับราคาที่สูง แต่บอกลูกค้าท่านเนี้ยก็ดูมาหลายๆคนเลย แต่เขาก็รู้สึกว่าราคามันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนี่หว่า ลูกค้าเนี่ยก็ควรจะมีร้านค้าที่ไว้วางใจได้นะครับเพราะทุกวันนี้ลูกค้าท่านนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นเหมือนกันที่กลัวเบรกปลอมนะครับเพราะเขาบอกว่าโอ้ราคาคุณโหน่งเนี่ยอยู่ประมาณแสนปลายๆเลยเว้ยแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมจบกับผมเพราะเขารู้สึกว่าก็ร้านชั้นนำทั่วประเทศอะแม่งแสนปลายๆหมด แต่กลับกันเนี่ยบางที่แม่งแสนต้นๆแสนกลางๆ ผมกลัวคุณโหนก เพราะในกลุ่มเนี่ยมันมีคนเบรกแตกเบรกพังแล้วเนี่ยก็มาพูดกันเยอะมาก แล้วเขาก็บอกมาเลยนะคุณโหนงเนี่ยขายแต่ของแท้ ผมก็เลยอ่ะอยากคุยราคาคุณโหนงหน่อย พอจบได้เราก็จบให้ สิ่งหนึ่งที่จะฝากแล้วกันวันจริงๆวันนี้เลยคนเนี่ยว่าทำแต่ PPV Everest อย่างเดียวเลยจริงๆจะบอกว่าจริงๆร้านผมอะก็มีการทำรถPPV ไม่ว่าจะเป็น Revo Vigo Ranger นะครับรวมถึง Mitsu ทำแม่งทุก segment เลย แล้วตอนนี้คือสนุกมากในการทำรถ PPV เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆ PPV เนี่ยถ้ามันทำดีๆเนี่ยมันก็เหมือนรถ SUV ดีๆแล้วอะซึ่งแน่นอนอะลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเราก็ค่อนข้างชอบกัน แล้วผมก็สนุกกับการที่ผมได้เอาชนะรถที่ทุกคนเจอปัญหากัน ซึ่งเราก็อยากจะฝากแล้วกันสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลการทำรถ Everest ดีๆเนี่ยจริงๆเรามีช่องทางการติดต่อที่ค่อนข้างง่ายก็คือช่องทาง Line แอดนะครับหรือว่าทางช่องทาง YouTube หรือ Facebook ของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันให้ใครที่อยากได้ของดีของแท้รับประกันดีๆ อยากให้ลองเปิดใจลองดูร้านP2013ดูนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะครับ Enjoy your car by No P2013สวัสดีครับ